ดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ มาพบกันอีกวันนี้นะคะ วันนี้เราก็มาพิเศษนะคะ พิเศษเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมาพบหลังจากที่วรดาไม่ได้ลง2 วันนะคะ ไม่ค่อยสบายนะคะ ไม่ค่อยสบายเป็นไข้หวัดนะคะ แล้วก็เป็นงานขึ้นบ้านใหม่หลานด้วยนะคะ วันนี้เรามาพิเศษให้นะคะ พิเศษให้เลยนะคะ เราจะมาจัดจริงๆผ้าตัวนี้ขายไม่ได้อยู่แล้วแต่เราอยากขายนะคะ เพราะช่วงนี้สินค้ามันไม่เดินเนาะ เพราะคนก็สงสัยจะเก็บเงินไว้เที่ยวปีใหม่หรือเปล่าเนาะ ใกล้จะปีใหม่แล้ว โอเคนะคะ วันนี้เราจะมายกผ้าซิ่นดักแด้ตัวนี้นะคะ ในราคาพิเศษให้ท่านนะคะ ในราคาพิเศษ ผืนละ 530 นะคะ ปกติแล้วตัวนี้ไม่ได้นะคะ เรามาให้พิเศษท่านเลยนะคะ 530 นะคะ ปกติตัวนี้ต้องขายผืนละ 690 นะคะ เราจัดโปรให้ท่าน 530 เท่านั้น วันนี้เราพิเศษให้เลยนะคะ 530 ท่านใดสนใจทักเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ1 คูณ 2 เมตรนะคะ เราก็มาจัดโปรให้ท่านนะคะ พิเศษนะคะ 530 นะคะ 530 สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายมีแท้แน่นอน ตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ1 คูณ 2 เมตรเป็นผ้าดักแด้อย่างดีเลยนะคะ จัดคัดเกรดให้เลยนะคะ คัดเกรดให้เลยนะคะ 530 นะคะ จัดโปรพิเศษให้เลยนะคะ 530 นะคะ ลายนี้ก็สวยเป็นลายน้ำตาลนะคะ เป็นลายน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ทางเชิงทางลาย ทางเชิงทางลายดูลายของเขาสวยงามแท้แน่นอนนะคะ เราก็มาจัดโปรให้ท่านเพียง 530 นะคะ เราพิเศษให้เลยนะคะ 530 วันนี้เราพิเศษให้เลยนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ จากพื้นละ 600-700 เราขายแค่ 530 นะคะ วันนี้เรามาพิเศษให้เลยนะคะ 530 บาทเท่านั้นนะคะ พิเศษไปเลยนะคะ อันนี้ก็สวยอีกผืนหนึ่งนะคะ เป็นผ้าดักแด้เหมือนกันนะคะ ผ้าดักแด้เนื้อนิ่มนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นผ้าดักแด้เนื้อนิ่ม เราก็มาจัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ 530 หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ มันมีกิ่งพร้อมขายมีแท้แน่นอนตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ วันนี้เราพิเศษให้นะคะ 530 ท่านใดสนใจสินค้าดีมีคุณภาพราคาลดพิเศษนะคะ 530 นะคะ อันนี้ ตัวนี้ยิ่งสวยนะคะ ตัวนี้เป็นสีเขียวตองอ่อนผ้านิ่มนะคะ ดักแด้ ดักแด้สวยค่ะ เนื้อผ้าดักแด้เนื้อนิ่ม ดักแด้ก็เหมือนกับผ้าไหมนะคะ ใกล้เคียงกันนะคะ 530 เราลดจัดโปรให้เลยนะคะ ลดจัดโปรให้ทุกท่านนะคะ วันนี้เราพิเศษเลย เราจัดโปรให้สุดๆเลยนะคะ ในราคาพิเศษ 530 บาทนะคะ พื้นนี้ก็สวยค่ะ พื้นนี้เป็นสีเขียว สีเขียว นี่เป็นสีทองนะคะ เป็นสีทอง เขาเรียกว่าสีบูยีนนะคะ บูยีนขมิ้นนะคะ สวย บูยีนขมิ้นนะคะ ตัวนี้เราก็มาพิเศษให้บูยีนขมิ้นนะคะ 530 เช่นกัน วันนี้เราโอเคนะคะ เพราะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย มีแท้แน่นอน วันนี้เราจัดโปรให้ท่านนะคะ ในราคาพิเศษ 530 ท่านใดสนใจทักเลยนะคะ ผ้าของเรามีจริงพร้อมขาย มีสวยแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เราพิเศษให้เลยนะคะ สีม่วงนี่ก็สวยนะคะ สีม่วงตัวนี้นะคะ ปกติแล้วสีม่วงตัวนี้มันจะเป็นผ้า เนื้อแข็ง แต่ตัวนี้เนื้อดีนะคะ เนื้อแน่นใส่สบายนะคะ1 คูณ 2 เมตรเช่นกันนะคะ วันนี้เรามาพิเศษให้เลยนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ 530 เช่นกันนะคะ จากผืนละ 700 แล้วให้เลยนะคะ 530 หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักกันเข้ามาเลยนะคะ ทักมาเลยนะคะ เราให้พิเศษ 530 ท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ มาอีกแล้วผืนนี้นะคะ เป็นเหลืองขมิ้นนะคะ เหลืองขมิ้นงามมาก เหลืองขมิ้นดูลายคมชัดนะคะ นี่ลายสวยค่ะ ลายสวยงามมากนะคะ ลายตัวนี้นะคะ ท่านดูดีๆ ดูเชิงดูลายงามมากนะคะ เราก็มาจัดโปรให้ท่านนะคะ 530 เช่นกัน วันนี้เราให้ไปเลย พิเศษไปเลยนะคะ จากผืนละ 700 เราขายเพียง 530 เราขายพิเศษพิเศษไปเลยนะคะ เต็มที่ไปเลยนะคะ ผ้าตัวนี้ขายชิวๆไปเลยนะคะ 530 ผืนนี้ก็สวยนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดอยากได้ผืนนี้นะคะ งามมากเป็นผ้าซิ่นลายหลองนะคะ ลายหลองลายงามสีฟ้า สีฟ้าสวยตัดผ้าซิ่นงาม ตัดกระโปรงเอก็ได้ ตัดเสื้อคลุมก็สวย อันนี้เราก็จัดโปรให้ท่าน 530 เช่นกันนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ เราจัดให้เลยนะคะ 530 นะคะ แล้วยังมีผ้าชุดตัวนี้อยู่นะคะ อยู่ 2 ชุดเท่านั้น ผ้าชุดตัวนี้สีผ้าชุดเกรด A เลยนะคะ ปกติขายชุดละ 1,300 วันนี้วรดามาขายนะคะ ขายขาดทุนนะคะ ให้ท่าน ชุดนี้ 1,050 บาทนะคะ ผ้าไม่มีตำหนิ ผ้าไม่มีตำหนิ ผ้าสวยนะคะ ผ้าชุดนะคะ ผ้าเกรด A 1 คูณ 2 เมตรนะคะ วรดายกให้เลยนะคะ จัดโปรให้ 1,050 บาทนะคะ อันนี้นัมเบอร์ 10 สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย มีแท้แน่นอน สินค้าสีสวย สินค้าเกรด A ขายแท้แน่นอนนะคะ 1,050 บาทเท่านั้นนะคะ ขายถูกๆให้ท่านนะคะ ลายนี้ก็สวยนะคะ จริงๆ ผ้าผืนนี้ไม่ได้ขายราคานี้ แต่ช่วงนี้เราอยากขายแบ่งปันให้ท่านนะคะ 1,300 บาท เราขายเพียง 1,050 บาทเท่านั้น เป็นผ้าชุดนะคะ 1 คูณ 4 เมตรนะคะ 1 คูณ 4 เมตรนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย วันนี้เราอยากขาย อยากขาย อยากขายมากเลย เพราะสินค้าของเราอยากเอามาขายมาหมุนเวียนนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ท่านใดสนใจทักเข้ามา ท่านใดอยากได้ผ้างามๆเกรด A ทักเข้ามาเลยนะคะ ผ้าดีมีคุณภาพนะคะ ของวรดาแต่ละผืนแต่ละชิ้นมีคุณภาพทุกอันทุกอย่างนะคะ เอาเข้ามา เราจะไม่ขายแบบสุกเอาเผากิน เราจะตรวจสอบสินค้าก่อนนะคะ ว่าสินค้าเราดีเรางาม เราก็เอามาให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ในคลิปสองคลิปนี้มีแต่ลดราคาทั้งนั้น ขอให้ท่านรับหรือท่านอยากได้ก็ทักทายกันเข้ามานะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ หรือท่านใดที่ท่านทักเข้ามาอยากพูดคุยเรื่องผ้าซิ่นอะไร ก็ให้พูดคุยกันต่อนะคะ ถ้าท่านไม่พูดคุยเราก็ไม่เข้าใจนะคะ ว่าท่านอยากได้แบบไหน ขอให้ท่านพูดคุยให้จบ ขอให้ท่านพูดคุยกันนะ ถ้าว่าอยากได้แบบไหน ให้แคปมาแล้วเราจะส่งให้ท่านดูอีกนะคะ แต่ถ้าให้เราให้ท่านดูทุกอันถ่ายรูปมันก็ถ่ายไม่ไหว เพราะสินค้ามีเยอะนะคะ ขอให้ท่านแคปมา หรือท่านบอก EP นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตา ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุน ขอบคุณทุกท่านที่สนใจสินค้าของเรา ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาชม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ วรดาผ้าครามอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาทุกๆคนค่ะ